สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับคุณครูเหมียวในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้ครูเหมียวจะมาสอนเรื่องคำที่ประสมสระเดี่ยวค่ะ คำที่ประสมด้วยสระเดี่ยวและไม่มีตัวสะกด จะปรากฏรูปสระดังต่อไปนี้นะคะเด็กๆ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ และสระเออค่ะ ตัวอย่างคำที่ประสมสระเดี่ยวนะคะ มอแอแม ขอแอแข พออุผุ หออูหู ลอเอะเละ วอแอะแวะ พออพอ มอโอโม งออเงาะ ทอเออเธอ และจอเออเจอ กิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะ ให้นักเรียนคัดลายมือคำที่ประสมด้วยสระเดี่ยวจำนวน ยี่สิบ คำ คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดและให้สวยงามนะคะเด็กๆ ไว้พบกับครูเหมียวใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ